สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกฟักทองครับ การปลูกฟักทองหลังทำนาครับ ช่วงที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนมีนาคมนะครับ แต่ก็เป็นการปลูกในฤดูฝนจะทำให้ได้ราคาดีกว่าครับ ก่อนปลูกเราก็ต้องมีการเตรียมดินก่อนนะครับ แล้วก็ไถให้ลึกประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนครับ การปลูกแล้วก็ควรเว้นระยะห่างพอสมควรครับ เพื่อที่จะให้ฟักทองของเรานี่มันทอดเลื้อยไปได้ครับ ระยะห่างในการปลูกก็อยู่ที่เมตรครึ่งครับ ระหว่างแถวก็เมตรครึ่งเท่ากันครับ แต่วิธีนี้ก็จะทำให้เรายากนิดนึงครับ เพราะว่าเวลาต้นมันโตมันก็กระจายออกไปเต็มพื้นที่เลยครับ ระยะนี้ก็เป็นสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยอะครับ แต่ทางที่ดีก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรถึงสองเมตรอะครับ ก็จะกำลังดีเลยครับ เพราะระยะนี้ก็จะทำให้ฟักทองของเรากระจายได้ออกไปกว้างครับ ก็จะทำให้ผลผลิตดีครับ ส่วนวิธีการปลูกก็ใช้วิธีการหยอดเมล็ดครับ ก็ สามถึงห้า เม็ดต่อหลุมครับ แล้วก็รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยสูตรเสมอครับ ในอัตราก็ไม่ต้องเยอะครับ ปุ๋ยเคมีครับ แล้วก็สารป้องกันแมลงครับ สารป้องกันแมลงก็หยอดลงไปในก้นหลุมเลยครับ เพื่อจะช่วยลดปัญหาเรื่องพวกแมลงและก็ด้วงเต่าครับ ที่จะมากินต้นอ่อนของเราครับ จากนั้นก็กบหลุมครับ แล้วก็รดน้ำคลุมด้วยฟางก่อนนะครับ แล้วค่อยรดน้ำให้ชุ่มเลยครับ เมื่อต้นกล้างอกขึ้นมาได้ประมาณ สองถึงสาม ใบก็ให้ถอนออกครับ ให้เหลือต้นที่สมบูรณ์ที่สุดไว้ต้นเดียวพอนะครับ ไม่ต้องเหลือไว้เยอะครับ ส่วนการดูแลรักษาครับ ถ้าเราปลูกในนาช่วงในฤดูแล้งเนี่ยครับ ต้องจัดการเรื่องน้ำด้วยครับ แล้วก็พวกปุ๋ยเนี่ยอย่าให้ขาดครับ เพราะว่าหน้าแล้งถ้าไม่มีน้ำนี่เรียบร้อยเลยครับ การให้ปุ๋ยนี่เราก็ให้บ่อยๆครับ ให้น้อยๆครับ ไม่ต้องให้เยอะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนแกงอะครับ ช้อนโต๊ะอะครับ ไม่ต้องให้เยอะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ให้ทีนึงอย่างนี้ครับ ให้แล้วก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มเลยครับ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยของเราละลายครับ พวกฟักทองก็จะได้ดูดซึมพวกปุ๋ยเคมีของเรานี่ไปบำรุงลำต้นนะครับ สำหรับปุ๋ยที่เหมาะกับช่วงเจริญเติบโตช่วงแรกก็ใช้สูตร สิบเก้า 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 ครับ ก็อย่างที่บอกครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ต่อต้นครับ แล้วก็ช่วงอายุประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วันนี่ก็ ที่มีใบจริงประมาณ สามถึงห้า ใบนี่ก็ให้ใช้ปุ๋ยยูเรียครับ สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ครับ พอฟักทองของเราได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันก็ ใส่ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็แบ่งใส่สองครั้งครับ ครั้งละประมาณ ครั้งละประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลต่อไร่ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งต้นนะครับ หลังจากให้เสร็จเราก็ทำการรดน้ำทันทีครับ ให้ปุ๋ยละลายครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีครับ ถ้าถ้าฟักทองของเรานี่เริ่มออกดอกแล้วเราก็ต้องช่วยผสมเกสรฟักทองด้วยครับ เพราะดอกฟักทองตัวผู้และตัวเมียนี่จะแยกอยู่ และอีกอย่างดอกฟักทองนี่ก็จะบานได้แค่หนึ่งวันเท่านั้นแหละครับ การผสมเกสรนี่เราก็ต้องทำในช่วงเช้ามืดครับ ไปจนถึงประมาณเก้าโมงเนี่ยครับ เพราะช่วงนี้ดอกฟักทองจะหุบครับ พอดอกฟักทองหุบก็จะเริ่มเฉาตายในอีกวันหนึ่งเลยครับ สำหรับวิธีผสมเกสรก็ให้เด็ดดอกตัวผู้มาครับ แล้วก็เด็ดกลีบดอกออกให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือไว้แต่เกสรมันครับ แล้วเราก็มาเคาะใส่เกสรตัวเมียครับ ไอ้ดอกตัวเมียครับ สำหรับการให้น้ำก็ใช้วิธีปล่อยตามร่องครับ หรือไม่ก็ถ้าใครมีระบบสายสปริงเกอร์หรืออะไรก็ปล่อยตามนั้นนะครับ สายน้ำหยดอะไรพวกนี้ครับ ก็เปิดครั้งหนึ่งก็ประมาณ สามสิบ นาทีก็ได้ครับ อย่าให้ดินแห้งครับ ก็นี่แหละครับสำหรับการปลูกฟักทองหน้าแล้งครับ สิ่งสำคัญก็คือการดูแลเอาใจใส่ครับ ก็วิธีการขายก็เราไปขายตามหมู่บ้านครับ ลูกละสิบบาท ยี่สิบบาท แล้วแต่ขนาดของลูกครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ไม่ว่ามากหรือน้อยครับ ก็ไปปรับใช้ดูครับสำหรับคนมีพื้นที่น้อยก็ปลูกแต่พอกินครับ คนมีพื้นที่มากก็ปลูกจำหน่ายปลูกขายได้ครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ